หยังหลายแท้ เอ๊ะ มันนานมาบ่ซั่น โอ้ย สั่งอันเดียวก็เบิด เก็บมาบ่มาก็แล้วไป ซั่น จักเขาสิมาบ่มาติ
เราก็อยากให้
ใส่ จะได้ว่า บักซ้ำเอามา เอ้า บัดไปมื้อนู้นมา เพิ่นบักอันนั้นโทรมาอีก สุพิษสั่งของไว้ 199 จ้ะ สั่งกระเป๋า มันมาแล้วว่าซั่น
ถั่ว ขาดบ่ได้
โอ้ย อันนี้ของแข็งดีเลย แข็งดีดี
กินก็ให้
โคนบักใหญ่ นี่ โอ้ย สิได้ เวลามันเหี่ยนคือสิหักง่ายอยู่เลย คือสิกวาดดี
มันเหี่ยนเนาะ
เออ มันเหี่ยนนะแม่ คือสิชวบชวบ
มันคืออันของข่อยที่เขาเอาของข่อยไปนั่นละ เออ อันนั้นละ มันสิแข็งคือจังซั่นละ
แข็ง เนี่ย แข็ง
เว้ามาก็เห็นมันหล่นอยู่หั่นอีกสองอันแหละ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปลากมันมา
แข็งดีดี
อันสองอันเขาก็เฮ็ดไม้กวาดได้เป็นอันพุ้นได้นั่น สองก้าน สอง
แม่นสิ
เห็นมันหล่นอยู่หั่นใต้ต้นมะกอกสองอันแล้ว
เทียมเลยค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปเด้อ ไปถักจากอันก็ได้เหี่ยนมากวาดอันนี้เนี่ย คือสิแข็งดี
มันสิเหลืออยู่ติ
จักละ
แล้วแม่นมันสิได้จกของเฮาใส่นำ จั่งสิครบ 12 อัน
มันบ่ต้องเอาของเฮาเปลี่ยนเอา
แม่น เอาของเฮาเปลี่ยนเอาได้อยู่ เอาอีหลีดีล่ะ
เจ้าคำเบิ่งอยู่แม่นอีหลีอยู่นี่
เออ มันแข็งดีอยู่
เออ เนี่ย โคนบักใหญ่สั่น แล้วก็ตัดให้เสมอก็บ่สวยบ่นะ เสมอกิ๊บเลย
เขาสิขายกำหนึ่งจักบาทมัน เขาขายเป็นกำนี่ เขาเฮ็ด มึงเขาเฮ็ดเป็นกำดี
เออ เฮ็ดเป็นกำ เนี่ย ทาสีแดงไว้พร้อมกันเลย ถามว่าดูของอาจารย์เขาคืออันนี้แข็งดี เขาเหลาเองดีเนาะ แต่ว่าบ่ เขาบ่ได้เอาเครื่องเหลา
นี่อันของเราซื้อมานี่กับคนเรานี่ มันคือของอันเงินพญายดำ กวาดไป กวาดไป บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็ไปกวาดนั่นล่ะ บ่ต้องมานั่งอยู่นำกัน สิว่ามานั่งเฝ้ากัน
ก็สิว่า
กวาดไปกวาดให้เขาแน่ เอ้ย มันอยากกัด
ใช่ล่ะ นั่นเขาไปใช้อีก นี่ไม้กวาดเสียง ไม้กวาดอันนี้มัน เสียงดัง ใส่ 12 ก็ใหญ่เลย ปาดมัน
กันมันใหญ่
เป็นคือจั่งเสมอกัน ตัดเสมอกันอยู่เด้อ มันเหมือน แล้วก็นั่นมันใช้ปัญหา อันกอดไว้แน่นๆ แล้วกอดไว้แน่นๆ แล้วมันเป็นไง กอดไว้แน่นๆ แล้วจับเชือกออกมา ดึงเชือกมา เพราะว่าเชือกออกมานี่แหละ ก็ได้หัว บัดนี้ก็เอาไปอันจ้ำจุว่าซั่น มันก็ปัญหากับเมียมันที่จังได๋ ข้อยได้ว่า อุ้ย บักห่ามึงเด้อ ว่าจั่งซี้ เออ สาวอุดร สาวอุดรกับบ่าวอุดร ผู้หญิงเด้ สาวอุดร ให้ข้อยทายปัญหากับ